กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เจริญพร
นะครับท่านผู้ชมเอ่อพี่ไก่ฟลอริดานะครับฝากมาทำบุญน้ำปูครับเอาสาธุเด้อพี่เด้อ
นี่เด่น
ครับให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้ถือดีแล้วถือดีแล้วบัตร
อันไหนก็ปู
สูตรสูตรลักหน่วยสามตัวนี่ถือที่ดีเงี้ยเงี้ยแปดเก้าศูนย์เอาแต่แปดกับเก้าลักหน่วย
ครับ ลัก ลักหน่วยบนหรือล่างปู
บนบน
บน
แปดเก้าศูนย์เอาแต่แปดกับเก้า
ครับ
ลักทิพย์มันก็นี่ลักทิพย์กับเจ็ดเก้าศูนย์ก็เอาแต่เจ็ดกับเก้า
ครับ
เท่านี้เอาใส่ที่ตัวส่วนพ่อแล้ว
ครับ
ถือที่ดีสูตรนี่
หลักสิบเจ็ดเก้าศูนย์
เออ เออเอาแต่เจ็ด
หลักหน่วยแปดเก้าศูนย์
เออเอาแต่อันนี้เนี่ยแปดกับเก้า
ครับ
ลักทิพย์ก็เอาเจ็ดกับแปดโอ้ยเจ็ดกับเก้าเท่านั้น
ครับปู
พอที่ตัว
งวดที่แล้วท่านผู้ชมนะครับหลักร้อย
ลักร้อยมันผิดหรอกลักร้อย
หลักร้อยหลักร้อยมาหานะครับ
เออหาตัวเดียวผู้ให้หา
หลักกระชุดอ่าสี่ตัวมาสองตัวแปดเก้านะครับ
นี่เนี่ยลักร้อยมัน
อันนี้หลักร้อยตัวไหนปู
นี่ลักร้อยได้นี่ได้ลักร้อยได้หก
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดผู้เอาแปดงวดนี่ผู้มักหกก็เอาหกว่ะ
เอาแปด ครับผม ครับ
แต่ว่านี่นี่นี่ลักทิพย์มันถ้าเปรียบเทียบรอบนี่
หลักสิบ
มันเต็มมันเต็มแล้วนี่ผม
หลักสิบเจ็ดเก้าศูนย์
เออนี่เอาแต่เจ็ดกับเก้าพ่อ
หลักหน่วยแปดเก้าศูนย์
เออเอาแต่แปดกับเก้าพ่อ
ครับ
เท่านี้เท่านี้พ่อเออชุดบน
ชุดบน ครับ
นี่เท่านี้แหละ
อืม
เลข
และเน้นตัวใดละปู <coughs> เอาปู
นะ
ปูให้เจ็ดซีคือบ่มีซีหลักหน่วย
บ่บ่มีสี่ตัวนี้บ่มี
ครับ
พี่พี่เห็นมากพี่
ครับ
พี่พี่อยู่นี่นี่แปดเจ็ดสี่อยู่นี่ตัวนี้เอาตัวนี้
ครับโอ้เอาชุดนี้ชุดมาครบบนนี่
เอาตัวนี้เออครบบนนี่
นี่ครับ
แต่ว่าสูตรนี้มันบ่เข้ากัน แต่ว่าเอาเอาเท่านี้
หนึ่งหนึ่งสี่ห้า
เออ
เจ็ดแปดเก้า
เออนี่ครบบน
อันนี้มาครบบน
เออครบบนผู้ให้แปดเจ็ดสี่เท่านี้ทุน
ครับผม ปูให้แปดเจ็ดสี่
เออคุณ
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็มันมาเข้าเจ็ดอยู่นี่
ครับ
นี่เจ็ดแปด
ครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
นี่
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าบ่ปู
เออเออเก้าเก้านี่ก็จะเอาเก้าแปดตัว
ครับ
เก้าแปดเก้าแปดเก้าเก้า
ครับ อืม
เอาคู่นี้วะ
เก้าศูนย์บ่ได้บ่ค่ะปู่
บูปูบ่มาศูนย์ศูนย์บ่มา
ศูนย์มามา
ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งบ่มีบน
ครับ
ล่างกับบ่มีหนึ่งโอ้บ่มีศูนย์คือกัน
ล่างกับบ่มีศูนย์
บ่มีเจ็ดสิบห้า
ศูนย์ไม่มีบนไม่มีล่าง
เออเจ็ดสิบกว่างวดแล้วบ่มีจะไปซื้อเสียเงิน
ครับ ครับผม
เอาเท่านี้แหละ
ชุดบนชุดบนนี่ปูจะให้เน้นคู่ใดครับชุดบน
ชุดบนผู้ก็มักเจ็ดที่อยู่แล้ว
ครับมีเพิ่มมาปูหรือจังไหน
มัก บ่บ่บ่มัน
ครับ
มีแต่เอาซุ่มนี่แหละนี่
เอาตัวใดครับ
ผู้ก็ว่ากลับบอกอยู่ตัวเจ็ดแปดนะตัวหนึ่ง
ครับ
เจ็ดแปด
ครับ
เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับ
นี่พูดนี่เด้อเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เออนี่พูดรับหน่วยมันบัตรปีเทียเด่น
ครับผม
โอ้ถึงเงาดี ที่ว่ารักทิพย์บัตรปีเทียดอกอันนี้
ครับ
นี่เจ็ดเก้าศูนย์เอาจากเจ็ดกับเก้าพอแล้ว
อ่าท่านผู้ชมลัก สิบหน่วยบนมาปัว
เนี่ยแม่นละสิบนี่
อ่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ
นี่สูตรที่ปูแล้วเอามาใส่นี่นี่บ่ทันพิจารณา
ครับ
นี่นี่ละ นี่นี่นี่
ครับ
สิบนี่สิบสูตรปัด หน่วยนี่ปูแล้วเอาสูตรสูตรตัวนี้นี่นี่มาใส่
ครับ
นี่ก็นี่มันได้อันแปดเก้าศูนย์นี่
ครับ
นี่งวดบางหันกันนี่เด้ สามสี่ห้านี่มาสามสูตรนี่สูตร
ครับผม เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
สูตรนี่ฮะก่อนบ่ถือตัวเดียวปูแล้วเอาสูตรนั้นมาแทนไว้
ครับผม
มาแทนไว้ สูตรก็ยาวดีคือกันสูตรลักหน่วยตัวนี้ แล้วมาใส่กับตัวนี้บัด
สิบบนตัวไหนกับปู
สิบบนนี่ เจ็ดเก้านี่สองตัวนี่เจ็ดเก้าศูนย์ไผมักศูนย์ก็เอาว่าปูบ่เอา
เจ็ดเก้าศูนย์
ปูเอาจะเจ็ดกับเก้าเท่านั้น
หน่วยบนครับ
หน่วยหน่วยบนกับแปดแปดเก้าศูนย์เอาแต่แปดกับเก้าเท่านั้น
แปดเก้าศูนย์
อ่าตัวนี้นี่เจ็ดแปดเนี่ยผู้มักเด้อ
ครับผม ครับ
คือคือแปดเจ็ดสี่นะผู้ให้ทราบเอาเนี่ย
ครับ อ่า อันนี้ชุดที่ปูให้ตองวดได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ผู้ เออนี่แปดเจ็ดทีนี่ละ
ครับผม
นี่แปดเจ็ดทีนี่
อ่า แปดเจ็ดสี่
นี่มันมาเข้ากันซับเอากันอยู่นี่มันก็เป็นเจ็ดแปดนี่เจ็ดแปด
ครับ ครับ
ปูห้าเจ็ดแปดนี่
<laughs>
มันมาเข้ากันนะปูอยากให้เอา
เข้ากันเลยปูหาเจ็ดแปดเลยป่ะครับผม
เออนี่มันมาเข้าเจ็ดแปดน้ำหน้าปูเลยอยากให้เอาน้ำ
ครับ จับคู่ให้ตัวไหนกับปูบน
เจ็ด บนปูมัก แปดเจ็ดทีเท่านั้นแล้ว
แปดเจ็ดสี่
เออกลับกลับขึ้นมากก็เป็นเจ็ดแปดเท่านี้มีเท่านี้แล้ว
อ่า จับตัวนี้เจ็ดแปดกับเจ็ดหยังปู
เจ็ดแปดกับ เจ็ดเก้านี่ก็เอาได้
ครับ
แปดเก้าเท่านี้เนาะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ลักเก้านี่บ่จับบ่ปู
โอ้ปูว่าติดเก่าอยู่ตลอดเด้
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างหมด
แต่ว่าศูนย์บ่มีบนล่าง
บ่มีอย่าไปถือเสียงกันเด้อ
ครับ และชุดล่างนี่ปู
นี่นี่เด้นี่นี่ชุดบนเด้อนี่นี่
ครับ
ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์บ่มี
ครับ
นี่ล่างกับหนึ่งกับเก้าบ่มีเห็นบ่มาออกเลย
เอาปู หนึ่งกับศูนย์บ่มีคือติดศูนย์อยู่สิบบนหน่วยบน
มันติดอยู่แต่ว่าแห่งปูบ่เอากัน
บ่เอา
ปูบ่เอาปูบ่เอานี่แต่ว่ามันติดอยู่นี่นี่ตัวดับมัน
อ่า ครับบ่เอา ให้เน้นเจ็ดเจ็ดกับเก้า
เออเท่านั้น
ครับ
ติดคือกัน
อันนี้แปดกับเก้า
เท่านั้น
ครับศูนย์นี่บ่เอาศูนย์ตัด
บ่ตัดทิมเลย
ครับ อ่า
เสียรวดนี่ปูนถึงมาเง่าแล้ว
ครับผม
ไม่คิด
อันนี้สิบหน่วยบน เอาแต่ว่าชุดที่ปูให้นี่เจ็ดซีนี่ อยู่ในชุดมาครบบนมาปู
เออนั่นแหละครบบนนั่น
ครับผม
แปดเจ็ดสี่เท่านี้คู่เดียวเนี่ยอย่ากลับกับ
ครับ
เจ็ดแปดเท่านั้น
ครับ <laughs> ปูตัดนี่ครับเจ็ดแปด
เท่านี้ นั่นแหละ
ตัวนี้นะครับผมอันนี้เบ้าเท่าเขียนสิบหน่วยบน และชุดล่างนี่ปู
ชุดล่างก็
ครับ
ล่างนี่ปูก็มัก มักติดเก่าแล้ว
ครับผม
สองเก้า สามเก้าห้าเก้าเท่านี้แล้ว
นี่ปะครับยังเป็นชุดเดิมเนี่ยปะปู
เออ เออชุดเดิมละ
สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
นั่นแหละชุดเดิม
เน้นที่สองเก้า
นั่นแหละ
ครับผม
ผู้มัก นี่ก็ได้เดินนี่กลับเอากลับเอาอยู่นี่แหละ
ครับ
บ่เกินเก้าดอกเลขกัน <laughs> เลขงวดนี้เรียนเก้าแล้วเลขล่าง
ครับ ครับ ปู แล้วก็ชุดสี่ตัวมาสองตัว ยังตัวเก่าบ่ปู
ตัวเก่าแล้วแต่ <laughs> ปูปูปูมามักชอบชุมนี้
ปูมักชุดนี่หลายกว่า
เออมักชุมนี้หลายกว่า
ครับ
คือเก่านี่ที่ปูว่าเฮ็ดจังได๋ก็มี
ครับ
<laughs> เก่า
หลักร้อย หลักร้อยนี่แปดเลยบ่ปู
แม่นละแปดนะ
อืม
หกเจ็ดแปดปูแปดตัวเดียว
ครับแปดตัวเดียว
บ่ผิดจักเที่ยเด้อหกเจ็ดแปดหลักร้อย
ครับ
บ่ผิดมีผิดจัก
หลักร้อยหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด หลักร้อยบ่ผิดหรอก เงาถึงเงาแห้งหลักร้อยนี่ก็ได้ นี่หลักร้อยมันยังเหลือ พี่ หน้าที่สอง
ครับ
<laughs> หน้าที่สามถึงไปอีกแล้วนี่
ครับ
หลักร้อยมันเห็นบ่หัน
ครับผม
นี่สามสี่ห้านั่นมันก็ไปห้านี่ห้าหกเจ็ดมันก็มาห้า
ครับ
สี่ห้าหกมันก็มาหก
ครับ
<laughs> เขาผิดแยกเกียรดอก
วันนี้หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดกับบ่มีสามตัวบ่ถือเลข
เน้นที่แปด ครับ
หลักร้อย
อืม
เงาแห้งพูดเงา
ครับผม อ่าท่านผู้ชมนะครับ อันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้ชุดมาครบบนเนาะปูเนาะ
เออ
นี่ครับเจ็ดแปด
นี่แหละ
เจ็ดเก้าก็ยังอยู่ในชุดมาครบบนนะพี่น้องเด้อ
เด้อบ่มัก
นะครับเห็นไหมครับสิบบนหน่วยบน
อยู่ในนี่แหละนี่แหละ
นะครับเจ็ดกับเก้าแปดกับเก้าคือเจ็ดแปดเก้ามีอยู่ในชุดมาครบบนนะครับผม
นี่
ดับบนหนึ่งกับศูนย์ดับล่างศูนย์กับหก
นี่ใครใครเสียบมักรักทิพย์นี่แหละแถวมัน
ครับ
มีสามตัวลักทิพย์ตลอด นี่มันมาเข้าตัวนี้เด้นี่มาเข้าตัวนี้ตัวนี้
ครับปู ครับ อืม
หลักร้อยนี่แล้วตัวมันสูตรสามตัวมันบ่ทันผิดจักเทื่อ
ครับปู
ที่ว่าสูตรอันสามกระชีนทิมแล้ว
ครับอืม
มี สองตัวไปทิมแล้ว
ครับ
สูตรเดียวกับเก้า
เน้นชุดใดชุดบนนี่ปู
นี่
นี่ครับ
โอ้ปูชุดบนอ่ะปูก็เอาชุ่มสามตัวนี่แหล้วปูมักแห้ง
ครับ
อันลักทิพย์ลักหน่วยนี่ไหม
หลักสิบหลักหน่วย
เออนี่แหละปู
เจ็ดแปดนี่กระเด็นมาปูเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เออเออนั่นแหละ เออเท่านี้แหละ
นี่ครับก็อยู่ในชุดมาครบบน
เท่านี้แหละก็ปูไม่ปู
นะครับท่านผู้ชม
นี่แหละนี่เท่านี้แหละ
สามตัวแปดเจ็ดสี่
นั่นแหละเท่านั้น
แต่ว่าหลักหน่วยคือบ่มีสี่หรอปู
บ่มี <laughs> จุนบ่มี
<laughs>
เอาไว้แน่ชุดนี้ละนี่
ครับ
สามตัวมันท่านผิดจะเทียดิ
ครับ
ว่าท่านผิดจังหวัดได้สามตัวได้สูตรนี่
เอาท่านผู้ชม
เจ้าปูเห็นบน
ปูชุดล่างนี่ให้เน้นชุดนี้มันบ่ครับ
แม่นละแม่นละ
สองเก้าสามเก้า
เออ
สี่เก้าห้าเก้านะครับปูว่าเน้นที่สองเก้ากลับตัวด้วยได้ท่านผู้ชมได้ชุดล่าง
นี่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 ปูอยากให้เอามันบ่ทันเบียเทียนมาสามตัวตลอดนี่
ครับ ครับ
พี่นี่นี่ชุดปัดนี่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 ปูได้เนี่ยเอาง่ายไปพุ่นนี่นะนี่นี่นี่ชุดปัดนี่ได้บางหันเห็นบ้างนี่งวดบางหันนี่นี่นี่งวดนี้ก็ตัวที่เขาน่ะปูออกไปพุ่นแล้วนี่
ครับ ครับ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
เออนี่บางหันนี่เห็นบ่นี่เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่สามสี่ห้านี่เห็นบ่มันก็ออกนี่ห้าศูนย์สามนี่ก็
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็ห้าศูนย์สี่
ครับ
พี่ไว้ว่าพี่จักงวดเด้อนี่เด้อสามตัวนี่
อ่า ครับผม
อ่อนชุดนี่
ครับ
มาสามตัวบนทุกงวดเลย
อ่า เอานะครับ
นี่นี่
ท่านผู้ชมปูกระยำสูตรนี้ได้อพี่น้องเด้อมาครบบนหนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับถ้าจับก็จะมีสิบบนหน่วยบนก็ยังอยู่ในชุดมาครบบน
ควบบนนี่ อยู่ในหันแล้วนี่ นี่
นะครับแปดกับเก้า
ควบบนอยู่นี่
อ่า
จับบรวจปูมักแปดเจ็ดที่อยู่นี่
ครับ
แปดแน่นอนเห็นเป็นนี่
หลักร้อยหลักร้อยหกเจ็ดแปดปูเน้นที่แปดนะครับแปดเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม
หกเจ็ดแปดมันมาเข้าแปด นั่น ว่าหันกับปูให้หา
ครับก็จะมีแค่สามคู่ครับเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับผู้ใดมักหลักเก้ากับเก้าแปดเก้าเก้าได้อพี่น้องเด้อนะครับ
เท่านี้ละ
ล่างสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้านะครับวงกลมที่สองเก้า
นั่นแหละกลับเอาเด้อ
บนปูเน้นชุดนี้แปดเจ็ดสี่
กลับเอาอยู่นี่ไปมักเก้าห้าห้าเก้า
ครับ ครับ
เก้าสามสามเก้า
ครับเอาปูชุดนี้คือบทตรงกันสี่ตัวมาสองตัว
บ่ตรงกันวันบ่ตรงกันว่า
อ่า
ไปจะมักชุดใดก่อน
ผู้ใดมักชุดนี้
ผู้ ผู้มักเก่าอยู่แล้วงวดนี้
งวดที่แล้วนี่ มาแปดเก้านะครับ ชุดสี่ตัวมาสองตัว
เออ ผู้มักเก่าเด้อแห้งเด้องวดนี้เด้อ
อ่ะ เอานะครับ
มักเก่าแห้ง
อ่ะพี่น้องผู้ใดมักชุดนี้แคปหน้าจอจับในเหนียวนะครับ งวดนี้มักเก้าบ่ปู
แม่นมักเก่า
ครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม งวดนี้ปูบอกเก้ามานะครับพอกันคลิปหน้า ครับสาธุครับผมเอาได้ปู
เอาไปทางหลังน้ำแน่แหละเก่านี่แหละผู้มักเก่ามักเก่าล้างน้ำไหลแห้ง
ครับผม ครับ
<chuckles> ค่ะปู่
เอาครับพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจ็ดแปดเด้อจะลืมไป
ค่ะ อะไรเกาะค่ะปู่
เจ็ดแปดวะตัวนึงบนวะ
โอ้บนอย่าลืมเจ็ดแปดเนาะค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด มันมาอยู่ในสามตัวอยู่